เว็บ MESISE ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างเส้นกันนะครับ การสร้างเส้นโดยวิธีที่เร็วที่สุดคือการใช้เส้นที่สร้างจาก curve และใช้คำสั่ง extrude นะครับ ในหมวด surface นะครับ แล้วจะได้เส้นออกมาตามใจเราต้องการนะครับ คราวนี้การดัดไม่ดัดหรือว่า ความสวยงามหรือ อะไรก็ตามที่เราต้องการเนี่ยขึ้นอยู่กับเส้นตรงนี้เป็นหลักนะครับ โอเคครับ ผมจะลบพวกนี้ทิ้งและสร้างงานใหม่ให้ดู อันดับแรกผมจะลองออกแบบเส้นง่ายๆก่อนนะครับ จะลองสร้าง สร้างเส้นนะครับ ด้วยใช้ อี พี Curve Tool คือเครื่องมือสร้างเส้นนะครับ ผมจะสร้าง สร้าง ให้เชือกเป็นหมุนๆเหมือนขดกันอยู่อย่างนี้นะครับ ลองสร้างแบบนี้ดูนะครับ แต่สังเกตว่าตอนนี้มันจะแบน วิธีการแก้นะครับ คือคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Control Vertex ต้องมีการดัด Vertex ให้มันมีความลึกตื้นหนาบางนะครับ ลองดูนะครับ จะลองดัดดู จะใช้เวลานิดนึงนะครับ อ๋อ เส้นนี้เราใต้เส้นนี้แล้วกันครับ ขึ้นนี่ เอ่อ เล่นน้ำหนักนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม มีขึ้นมีลง นะครับ โอเคเมื่อผมลองดูแล้ว โอเคแล้วนะครับ นี่คือตัวเส้นนะครับ เส้นเชือก อันดับต่อมาเราจะมาสร้างขนาดของเชือกกัน สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ปรับมัน ครับ ให้เป็น เก้าสิบ องศาแล้วกันครับ ใช้คำสั่งตัว C นะครับ กด W แล้วกด C นะครับ กด C นี่คือ snap เส้น นะครับ snap เส้นแล้ว แล้วใช้คำสั่ง extrude ใน surface ครับ เลือก ตัวขนาดเส้นแล้วก็เลือกเส้นนะครับคำสั่ง extrude ผมก็จะได้เส้นตามที่ผมสร้างเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราคิดว่ามันยังไม่ดีพอจะมีการปรับแต่งก็คือปรับแต่งที่ตัวเส้นได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเป็นการปรับแต่งแล้ว นี่ครับ การปรับแต่งได้ ส่วนถ้าผมพอใจแล้ว นะครับ วิธีการเอาเส้นนี้นะครับ ไปแปลงเป็น ตอนนี้มันเป็น surface นะครับ เราจะไปแปลงเป็น polygon นะครับ ให้ใช้คำสั่ง เอ่อ convert นะครับ NURBS to polygon คลิก option ของมันครับ กด reset setting นะครับ เราจะไปดูกันตั้งแต่ขั้นแรกนะครับ เลือก general นะครับ เลือกอันล่างสุด ก็ apply ก็จะได้ polygon ที่สร้างมาจาก NURBS นะครับ แต่ถ้าคิดว่ามันยังไม่ค่อยละเอียดพอนะครับ เราสามารถกลับไปรื้อตั้งแต่ตั้งต้นใหม่ได้ คือการ reduce เส้น curve นะครับ เราลองคลิกขวา Control Vertex จะสังเกตเห็นว่าเส้นตอนนี้มันไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่ เราสามารถที่จะ reduce คือปรับจุดให้มันเรียงตัวกันสวยได้นะครับ มาที่ edit curve แล้วก็เลือก reduce curve นะครับ แล้วก็กด option ตัวนี้คือจำนวนของจุด เมื่อกี้อาจจะมีสักสิบ ผมปรับไปเป็น สามสิบ แล้วกด apply ลองคลิกขวาดูที่เส้นใหม่ครับ สังเกตเห็นว่ามีการเรียงตัวที่เท่าๆกันแล้วนะครับ มีความสวยงามมากกว่าเมื่อกี้เยอะเลย หรือถ้าคิดว่ามันยังไม่พอก็ reduce curve ใหม่อีกทีก็ได้ ปรับเป็นสักห้าสิบ อ๋อ ลืมไปครับ ต้อง เราต้อง Object Mode ก่อน แล้วเลือกวัตถุธรรมดานะครับ ลองดูใหม่นะครับ เรียงตัวเยอะมากขึ้น คราวนี้ใช้คำสั่ง extrude เคเส้นเรามีความสวยมากขึ้น ก็มาใช้คำสั่ง convert นะครับ NURBS to polygon ถ้าเราได้เซตไว้แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปเซตอีก ก็คือกดใช้ได้เลย เรามาดูครับ เราก็ได้เส้นที่เป็น polygon เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือลบทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เอาเส้นนี้ไปใช้งานได้ตามต้องการครับผม ง่ายๆนะครับ กับการเรียนรู้ maya หวังว่าคงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังมาโดยเสมอครับ